สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วก็นี่ครับ เจ้าของเกสต์เฮาส์ก็เปิดให้ดู
Sia.
หิมะตกครับ เมื่อคืนหิมะตก เสียดายไม่ได้อยู่ดูแต่ตกคงดึกแล้วฮะ น่าจะหลังเที่ยงคืน ที่เมืองโบราณเฟิ่งหวงนะครับ ประเทศจีนมณฑลหูหนานนะฮะ นี่ครับ เห็นหลังคาไหมครับ เป็นหลังคากระเบื้องนะครับ แล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดูอีกทีครับเนี่ยครับขาวๆนี่ก็คือหิมะที่ตกค้างอยู่นะครับ ตกลงบนผ้าใบ อ่ะ ก็ตามภาษาคนเมืองร้อนนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นหิมะเห็นแล้วก็ตื่นเต้นคนจีนเขาก็ว่า เรื่องธรรมดานะฮะ นี่ครับหิมะตกลงมาเป็นเกล็ดๆแล้วก็ค้างอยู่ บางส่วนก็ละลายไปแล้ว เพราะว่าอากาศตอนนี้ก็ ประมาณ 1 องศา 2 1 องศา 2 องศาอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่เห็นขาวๆนะครับ เนี่ยบนหลังคานี่ก็คือหิมะทั้งนั้นต้องขออภัยกล้องจะ ส่ายไปนิดนึงเพราะว่าตื่นเต้นครับ <laughs> คนเมืองร้อนครับไม่ค่อยได้เห็นหิมะเอามาเดินด้านหน้าครับ ตรงด้านหน้าตรงนี้เป็น ตรงตัวแม่น้ำที่ผ่านตรงเมืองเฟิ่งหวงนะครับ ก็ตรงนี้เป็นมุมเด็ดของเขา แล้วก็ตรงกำแพงเมือง เนี่ยครับก็จะมี ขาวๆนี่ก็เป็นหิมะทางนั้นนะครับ วันก่อนที่เราถ่ายเนี่ยไม่มีอะไรแบบนี้นะครับ ด้านนู้นก็เห็นขาวๆเรืองๆก็หิมะเหมือนกัน นี่ครับขาวๆบนหลังคาเนี่ยก็คือหิมะหมดแล้วก็ค้างเข้าใจว่าตรงกระเบื้องเนี่ยมันเย็นกว่าที่อื่น นะฮะก็เลยไม่ได้ละลายไปถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยก็ละลายไปแล้วครับก็ตกมาเมื่อคืนนะฮะตรงนี้เป็นบันไดเอ้ยไม่ใช่เป็นสะพานถ่ายจากสะพานที่เป็นทางรถข้ามนะครับ เชื่อมระหว่างเมืองเก่ากับเมืองใหม่ นี่ครับขาวๆนะครับก็เป็นหิมะหมดนะฮะ ก็หนาวๆแบบนี้ก็เลยเดินออกมาดูหิมะแล้วก็นะครับทาน นะครับ เฝินเขียวนะครับ ก็จะเป็นพวกแบบคล้ายๆแบบเส้น เขาเรียกอะไรเส้นแป้งข้าวเจ้านะครับเหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะ แล้วก็ทานกับนี่ครับโยเถียว ก็คือปลาท่องโกจีนเขาเรียกโยเถียวภาษาจีนกลางก็ เนี่ยครับมาใส่ แก้ร้อนนี่ครับสังเกตว่ามือผมใส่ถุงมือนะครับ หนาวมากนะครับ ขนาดอยู่ข้างในร้านเนี่ยยังถอดถุงมือไม่ได้ หนาวถ้าถอดปุ๊บหนึ่งเนี่ยเย็นเย็นความเย็นเข้าทันที อากาศเย็นมากครับ ตอนนี้เราเห็นควันคุ้งเนี่ยฮะ ครับหนาวๆอย่างนี้ก็ทานร้อนๆอย่างนี้ครับ สุดยอดครับ ก็ บรรยากาศ หิมะตกแล้วก็หาอะไรทานที่เมือง เฟิ่งหวง มณฑลหูหนานประเทศจีนนะครับมณฑลนี้จะอยู่เหนือกวางซีขึ้นไปครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ feelthai.blogspot.com ใน YouTube ก็ search คำว่า feelthai นะครับ ตามนี้ครับผม